ยังจำไม่เคย
เดี๋ยวไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้ที่เธอเรียกฉันลำไยเก็บเอาไว้ในใจเลยหมาไอ้สัตว์
โยกเยก นั่นไง
ชับชับชับ
ตัดชับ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 ตัดให้ขาดเลยชับชับชับ
เจอชาวต่างชาติครับวันนี้ ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลพ่อมึงกูคนไทยเฮีย
<laughs> คนไทยเหรอ เฮ้ยพูดอังกฤษได้เปล่า แอบมอง
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะเธอไม่รู้บ้างเลยสัตว์ก๊อตกูเหนื่อยชิบหายเลย
จ้ามาจ้าทิ้งจ้ามาจ้า
จริงจ้ะไอ้เหี้ย
โด
โดเรมีฟาซาลาซิโด ไอ้เหี้ย
เอาวอร์มเสียงวอร์มเสียงก่อนขึ้น
พ่อเข้ามา
บอกเข้ามาเข้ามาแม่บอกเข้ามาไม่ได้เพราะปิดประตูแล้วแม่วางเงินแล้วไอ้สัตว์